ไม่เล่นแหละเออ
เอาเอาหนังกระติกเอาหนังกระติกออกเอาหนังกระติกออก
หนังยาง
เนี่ยคุณก็
เดี๋ยวนี้กลกลนี่เขามีเขาเปิดหมดแล้วเขาเปิดหมดแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่แหละเออโอ้โห
เออ
ตั้งหลายเทปแล้ว
ก่อนเป็นนักแสดงก็เป็นนักดนตรีมาแล้วก็เรียนนาฏศิลป์
ตอนเกิดที่เป็นผีพุ่งทิศตะวันออกเฉียงใต้มาเลยใช่ป่ะ
มีพุ่งเหนือมี
มีแต่ผีพุ่งใต้
บ้าไง เออสร้างแบบนี้
อืมอืม
เคยลึกชาติได้นะคือก่อนเนี่ยพูดแล้วก่อนที่คนจะมาเกิดเนี่ยเขาจะปั้นเทวดาเขาจะปั้นแล้วก็วางบนโต๊ะวางวางวางที่หน้าตาเป็นแบบนี้
อ๋อ
เดี๋ยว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 จอดจอด
อ่ะ
เป่าทำไม
ก็พี่เขาบอกเปิดหัวเป่าขลุ่ยคือเราเป็นดนตรีเป็นนักแสดงมาก่อนเลยก่อนจะมาเป็นตลกอะไรเงี้ยเรียนเรียน
นี่นี่นี่ไปไปเดินเหยียบอะไรมาเนี่ย
กะ
เหรอไปเหยียบมาเหรอ
เปล่ากะมันขึ้นหน้า
โอ้แล้วเข้ามาไม่ใส่ถุงทงถุงเท้าเลยเหรอ
ก็หน้าไม่เป่าอ่ะ
จะโชว์คุยบ้าง
อะไรนะจะโชว์คุย
จะโชว์จะโชว์
ไหนไหนโชว์คุยให้ด้วย
เห็นเห็นเขาเป่าได้ อยากโชว์มั่ง
โชว์ เป่าคุยเอาเป่าคุย ไม่เล่นกับเขาหน่อยเหรอ
สนสนใจผมสนนิดนึง
ไม่เล่นนะ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้เล่นตรงนี้อยู่แล้วแรกอะตลกตลกไม่รู้ล็อกแล้วก็ไม่ขำด้วย
เขาควงไม่เขาควงเขา ไม่ใช่เขาควงดูเขาบ้างดิเขาควงโชว์เลย
เออ
พี่ทำได้ไงอ่ะ ไม่เล่นแหละเออ
เอาเอาหนังกระติกเอาหนังกระติกออกเอาหนังกระติกออก
หนังยาง
เนี่ยคุณก็
เดี๋ยวนี้กลกลนี่เขามีเขาเปิดหมดแล้วเขาเปิดหมดแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่แหละเออโอ้โห
เออ
ตั้งหลายเทปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้จะอำหน้าเขาใช่ไหม
เดี๋ยวเขาคุย เขาเล่นไปแล้วก็ตอนนี้เขาคุยมาพอดี
อืมคุยเข้ามาคุยคุยไม่รู้ล็อกเมื่อกี้คุยรู้จังหวะ
แทรกกัน คุยรู้หรอก
คุยอยู่ในรถ
คุยอะไรจะถาม
อ๋อที่เมื่อกี้บอกว่าเคยเคยเป็นเป็นนักแสดงอะไรมาก่อนก่อนเป็นตลกเหรอ
ก่อน ขอดิก่อนเป็นนักแสดงก็เป็นนักดนตรีมาแล้วก็เรียนนาฏศิลป์
ตอนเกิดที่เป็นผีพุ่งทิศตะวันออกเฉียงใต้มาเลยใช่ป่ะ
มีพุ่งเหนือมี
มีแต่ผีพุ่งใต้
บ้าไง เออ
คงไม่ใต้อย่างเดียวคงแฉลบไปโดนอะไรมาบ้างอะเนี่ยหน้าอย่างเงี้ย
คือค่าแบบนี้เคยลึกชาติได้นะคือก่อนเนี่ยพูดแล้วก่อนที่คนจะมาเกิดเนี่ยเขาจะปั้นเทวดาเขาจะปั้นแล้วก็วางบนโต๊ะวางวางวางที่หน้าตาเป็นแบบนี้ไปวางเรียงโต๊ะแล้วมันหล่นหล่นหน้าไปปะทะข้างล่างพื้นไงแต่นี่ต้องเกิดแล้วเขาก็คว้างเลย
อ๋อ อ่า แล้วทำไมเขาไม่ไปซ่อมมาซ่อมไม่ทัน
ซ่อมไม่ทันแล้วต้องเกิดแล้วไง
เหรอ
คือดวงชะตาต้องเกิดแล้ว
เกิดมาเลยเป็นหน้าตาแบบนี้
หน้าตาอย่างนี้
ใช่ใช่
เอ๊ะมันไม่มันเกี่ยวกับภูมิอากาศอาหารการกินเปล่า
โอ้โหนี่ยาวเลยเนี่ย
ไม่ถามดูนี่อยากรู้ไง
เกี่ยวเลยอาหารการกินนี่เกี่ยวเลยเด็กเห็นเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆไหมพ่อแม่ท้องก็
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวเอาเอาเด็กรุ่นเดียวกันเนี่ยเอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
รุ่นมึงแน่รุ่นมึง
เอาอย่างเงี้ยสมมติสมมติมันเกี่ยวกับเกิดคนละที่หรือเปล่าเอ้ยเราก็คนลพบุรีเหมือนกันอาหารเหมือนเอ้ยอากาศเหมือนกันเนี่ย
เอาเกิดด้วยกันเหรอลพบุรีเหมือนกันเหรอ
ลพบุรี
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
บ้านนี่บ้านอยู่คนละฝั่งถนนบางลี่นี่เขาอยู่วัดท่าลาดวัดวิหารขาวฝั่งตรงข้ามท่าวุ้ง
อ๋อ
ฝั่งตรงข้ามกันเลย
ฝั่งตรงข้ามกันเลย
เฮ้ยทำไมหน้าตาไม่ไม่ใกล้เคียงกันเลย
เนี่ยอากาศก็เหมือนกันจังหวัดก็จังหวัดเดียวกันแล้วมันเกี่ยวกับอะไร
ใช่มันอยู่ที่ตำบลหมู่บ้านไอ้เด็กอยู่กลางนาอากาศดีไง
อ๋ออากาศดีกว่า
แล้วพ่อเขาพ่อเป็นนักร้องเลยนะมองหน้าต่างติดม่านบังตา
กูถามว่าอาหารน่ะอาหารมันมีส่วนไหม
จะกว่าคุยให้อยู่แล้วมาพ่อเป็นนักร้อง
แต่ไอคนที่เขาดูเขามันก็สนใจไหมพ่อกูเป็นใคร
อยากรู้เรื่องอาหารการกินจะทานอะไร
อาหารการกินก็ แต่ละตำบลมันจะไม่เหมือนกันอย่างอย่างบ้านเขาอยู่บางลี่ผมอยู่นี่ตำบลบางคู
อ๋อ อ๋อ
ตำบลบางคูนี่มันมีประวัติคนเขาเรียกเพี้ยนไปจริงๆแล้วมันตำบลบางคู่
อ่า
คือถ้าบ้านเรือตายเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บางคูเนี่ยไม่อยากรู้จักถามว่าอาหารการกินเนี่ยกินอะไร
นะ ก็นี่นี่นี่มันมันเป็นที่มาของอาหารการกินไง
ไอ้บางคูไว้ก่อน
มึงรวบรวบตัดตัดให้มัน
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถ้าให้ผมเล่าแล้วคือถามแล้วต้องเล่ายาวเลย